เฉียงเหนือประกาศเตือนประชาชนริมน้ำระวังน้ำท่วมฉับพลันนะครับหลังจากมีฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ขณะที่จังหวัดตากเกิดดินสไลด์ทับอาคารเรียนแห่งหนึ่งทำให้ผนังปูนแตกและอุปกรณ์การเรียนเสียหายบางส่วนครับ ครูผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนบ้านพระเดะตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเร่งขนอุปกรณ์การเรียนและครุภัณฑ์ออกจากอาคารเรียนสองชั้นหลังจากดินจากภูเขาถล่มทับอาคารเรียนเมื่อวานนี้นะครับทำให้ผนังปูนแตกตู้เอกสารและอุปกรณ์การเรียนบางส่วนเสียหายแต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บเนื่องจากเป็นวันหยุด นายทองสุขอยู่ศรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองสั่งให้ทางโรงเรียนหยุดใช้อาคารเรียนทันทีพร้อมรายงานให้ทางจังหวัดทราบเพื่อแก้ปัญหาแล้ว โรงเรียนแห่งนี้เคยถูกดินสไลด์มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ว่าไม่เสียหายเท่าครั้งนี้
ตรงนั้นไอ้ที่รอยแหว่งตรงนี้ใช่ไหม ครับ ที่ที่กิ่งไม้ดำๆนั่นหรือเปล่า
ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามเตือนประชาชนริมแม่น้ำชีในพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัยกันทรวิชัยและอำเภอเมืองให้เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันหลังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกัน เช่นเดียวกับจังหวัดนครราชสีมาแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ตามเชิงเขาในอำเภอปากช่องเสิงสารคอนบุรีและวังน้ำเขียวให้ระวังน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม ที่อ่างเก็บน้ำหนองหานจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งรับน้ำจากเขตเทศบาลนครสกลนครและเทือกเขาภูพานมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วปัจจุบันระดับน้ำอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละแปดสิบแปดทำให้ต้องเปิดประตูระบายน้ำลงสู่ลำน้ำก่ำ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเตือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนมระวังอันตรายจากฝนตกหนักระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ